ในโรงละครแห่งประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะหน้าฉากของสามก๊กที่เต็มไปด้วยสีสันและการประหัตประหาร เรามักจะจดจำชื่อของยอดขุนพล ผู้ชูดาบทะยานกลางสมรภูมิได้อย่างแม่นยำ กวนอูผู้ภักดี ลิโป้ผู้เป็นหนึ่งในใต้หล้า เราจดจำชื่อของยอดกุนซือผู้วางกลอุบายพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน ขงเบ้งผู้หยั่งรู้ดินฟ้า สุมาอี้ผู้สงบนิ่งรอคอย แต่เคยสงสัยไหมคะ ว่าท่ามกลางเสียงกู่ร้องของทหาร และประกายดาบที่สาดสะท้อน ยังมีเงาร่างของผู้คนที่ทำงานอย่างเงียบเชียบ เสมือนกับเป็นผู้ปิดทองหลังพระ คนเหล่านี้ไม่ได้ออกรบ ไม่ได้โต้วาที แต่ทุกการตัดสินใจของพวกเขา ทุกตัวอักษรที่พวกเขาจรดลงไป คือรากฐานที่ค้ำจูนอาณาจักร คือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงกองทัพ คือกำแพงที่มองไม่เห็น ซึ่งปกป้องผู้นำของพวกเขาให้ยืนหยัดอยู่ได้ วันนี้เราจะมาพูดถึงคนคนหนึ่งที่เป็นเช่นนั้น เขาคือเงาของโจโฉ คือประการที่เงียบงันของวุยก๊ก ชายผู้มีนามว่าซุนฮก เรื่องราวของเขาไม่ใช่ตำนานการศึกที่โลดโผน แต่เป็นบทเรียนลึกซึ้งถึงแก่นแท้ของความภักดี อุดมการณ์และความเจ็บปวดของการต้องเลือกระหว่างบุคคลกับหลักการที่เรายึดถือ และบางทีเรื่องราวของเขาอาจสะท้อนภาพของใครบางคนในชีวิตเรา หรือแม้กระทั่งตัวตนในมุมหนึ่งของเราเองก็เป็นได้ค่ะ บทเรียนที่ 1 หยกงามในหินผา แสวงหานายเหนือหัวผู้คู่ควร เรื่องราวของซุนฮกเริ่มต้นขึ้นในยุคที่แผ่นดินฮั่นกำลังลุกเป็นไฟ ราชสำนักอ่อนแอ ขันทีครองอำนาจ ขุนนางตงฉินถูกกำจัด กบฏโจรโพกผ้าเหลืองสร้างความปั่นป่วนไปทั่วทุกหัวระแหง มันเป็นยุคสมัยที่คนดีมีความสามารถต่างหลบซ่อนเร้นกาย บ้างก็ปลีกวิเวก บ้างก็รอคอยโอกาสที่จะได้รับใช้ผู้ที่คู่ควร ซุนฮกมาจากตระกูลซุนแห่งอิงชวน ซึ่งเป็นตระกูลบัณฑิตที่มีชื่อเสียงเลื่องลือ ตัวเขาเองก็ฉายแววปัญญาปราดเปรื่องมาตั้งแต่เยาว์วัย ถึงขนาดที่บัณฑิตผู้มีชื่อเสียงในยุคนั้น ได้กล่าวถึงเขาไว้ว่า ซุนฮกนั้นเปรียบได้กับจื่อฝาง ซึ่งจื่อฝางคือชื่อรองของเตียงเหลียง ยอดกุนซือคนสำคัญ ผู้ช่วยให้พระเจ้าฮั่นเกาจู่ สถาปนาราชวงศ์ฮั่นขึ้นมาได้สำเร็จ การเปรียบซุนฮกว่าเป็นเตียงเหลียงแห่งยุคสมัย จึงนับเป็นคำยกย่องที่สูงส่งอย่างยิ่ง